สวัสดีครับแฟนๆกีฬาแฟนวอลเลย์บอล บ่าวสองลูกขอนำผลการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ ประจำวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ ครับ มาแจ้งผล ลีกเกาหลีใต้วันนี้ สิบ อาทิตย์ที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมโมเมครับไฮพาร์ท เปิดบ้านพ่ายให้กับ ไอ บี เค พรพันธ์เกิดปราด ศูนย์ต่อสาม เซต ก็เป็นการสู้กันพ่ายทั้งมาและก็อยู่เย่าเรียกว่าพ่ายไปกลับ สู้ไม่ได้จริงๆ ไฮพาร์ทมีโมเมมีบุกิลิตก็สู้ไม่ได้ ไอ บี เค มีตัวตีอย่างอาเบอร์ครอมบี้ อาเบอร์ครอมบี้ตีลงยอดลง เก่งจริงๆ พรพันธ์จ่ายให้เซตให้ทำแต้มได้ดีมาก เซตนี้ใสๆ สามศูนย์ ก็ให้กำลังใจครับโมเม ลงเล่นโค้ชก็ให้เปลี่ยนออก แต่เซตท้ายๆ เซตที่สาม เธอก็พยายามสู้พยายามทำเหมือนกัน ตีตื้นเหมือนกัน แต่ไม่สามารถช่วยทีมไฮพาร์ทได้ ผลสรุป ไอ บี เค อาโตพรพันธ์ชนะ สามศูนย์ ด้วยสกอร์ สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบสาม ยี่สิบห้า และ สิบเก้า ยี่สิบห้า ชนะไปแบบใสๆ บ่าวสองลูกก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสองสาว ทั้งผู้ชนะและก็ผู้แพ้ เพื่อปรับปรุงเพื่อแก้ไข ต่อไป ผมก็จะนำข่าววอลเลย์บอลซึ่งสาวไทยไปเล่นในลีกเกาหลีใต้ ลีกญี่ปุ่นมาเล่าสู่ฟัง พบกันใหม่ครับ